เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับนะที่เมื่อวานกับวันก่อนผมไม่ได้ลงคลิปเนาะคือเป็นไข้นะครับผมไม่สบายนะครับนะก็เลยอัดคลิปไม่ได้นะครับก็เลยไม่ได้ลงคลิปเนาะแล้วคลิปนี้นะผมก็จะมาสอนสร้างบ้านเอาชีวิตรอดตามเคยนะครับนะก็จะเป็นบ้านเอาชีวิตรอดหลังนี้นะครับผมนะก็อยู่กับบ้านเอาชีวิตรอดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีแปลงข้าวไว้ด้วยนะครับเริ่มแรกนะครับเราก็เอาบล็อกไม้โอ๊กวางขึ้นมา5บล็อกนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นเสาบ้านนะครับแล้วก็เว้นมา2บล็อกนะครับ
แล้วก็วางขึ้นมาตรงนี้ก็เว้นมา2บล็อกเหมือนกันนะครับนะแล้วตรงนี้ก็เว้นมา3บล็อกนะครับแล้วก็วางขึ้นมา5บล็อกนะจ๊ะตรงนี้ก็วางให้ตรงกันเลยนะครับวางให้ตรงกันเลยนะจ๊ะ โอเคแล้วจากนั้นนะครับตรงนี้เราก็เว้นมา2บล็อกก็พอแล้วก็วางขึ้นมา4บล็อกแล้วก็วางให้ตรงกันเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ
ต่อมาเราก็มาวางเป็นแนวนอนแบบนี้นะครับผม
ช่องว่างตรงนี้นะครับ <coughs> หวัดยังไม่หายดีเลยเป็นไข้เป็นหวัดนะครับไม่ได้เป็นเยอะหรอกแต่ว่าคือปวดหัวนะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะ
ตรงนี้เราก็เอาบันไดไม้โอ๊กมาวาง2อันนะครับเป็นบันไดทางขึ้นนะครับผมนะแล้วต่อมาก็ใช้เป็นไม้โอ๊กปอกเปลือกนะครับวางปูพื้นไปเนาะ พอปูพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาทำตัวบ้านกันต่อเลยนะครับผมนะก็ใช้เป็นไม้โอ๊กปอกเปลือกนี่แหละครับวางไปแบบนี้
นะครับผมนะ โอเค ชึบชึบชึบตรงนี้เราก็วางเป็นแนวตั้งขึ้นมาเลยนะครับ <coughs> ไปอ๋อเสลดมากวนใจอีกแล้วปะโจ้ย เวลาไหนแล้วก็เวลานั้นเลยแหละปะโจ้ยนะ โอเควางตามผมเลยนะครับนะ ด้านหลังตรงนี้วางขึ้นเลย ชึบส่วนด้านนี้ แบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ชึบ
ตรงนี้ก็วางไปสักนิดหนึ่งนะครับนะแล้วก็มาทำแบบนี้วางขึ้นมาแบบนี้นะครับผมทีนี้เราก็จะเริ่มทำหลังคาบ้านแล้วนะครับ โอเคแล้วก็วางเป็นแนวนอนมาหากันแบบนี้นะครับผมนะ พอเวลาเราวางบล็อกบันไดเราจะได้วางง่ายๆไงนะครับผมทีนี้เราก็เอาบันไดไม้สนนะครับมาวางแบบนี้ไปก่อนนะวางไปรอบๆก่อนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโครงหลังคาอะไรอย่างนี้ก่อนนะครับ เป็นหน้าจั่วมันก่อนก็แล้วกันนะครับเรียกอย่างนี้ดีกว่า เนาะ โอเคแล้วก็เอาสแลบวางแบบนี้ชุบ โอเคประมาณนี้นะครับ โอ้พูดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เลยว่ะสลีกคอยจะมากวนใจปะโถย ผมเนี่ยเป็นคนที่ป่วยง่ายนะ ปีหนึ่งไม่รู้เป็นกี่รอบ นับไม่ถ้วนแล้วก็มาทำด้านหลังด้วยนะครับจากนั้นก็เอาบันไดไม้โอ๊กนะครับมาวางตรงกลางแบบนี้นะครับผมขอบๆมันก็จะเป็นไม้สนเนาะตรงกลางก็จะเป็นไม้โอ๊กมันจะได้มีหลายๆสีนะครับ ผม มีแต่สีไม้โอ๊กอย่างเดียวมันก็จะไม่สวยไงบัดเถย ด้านบนก็เป็นสลับไม้โอ๊กนะครับวางไป ชึบ แล้วตรงนี้เราก็เอาสลับไม้สนนะครับวางออกมา เป็นหลังคาด้านหน้าอะไรอย่างนี้นะครับทีนี้ก็มาไล่ใส่ประตูใส่กระจกเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับไอ้คำนี้มาอีกแล้วปะเถอะเอ้ยไอ้คำนี้มาอีกแล้วนะจ๊ะ
โอเคใส่กระจกเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับด้านหลังตรงนี้ไม่มีเนาะมีแต่ตรงนี้ แล้วก็ด้านนี้นะครับตรงนี้เดี๋ยวนะรู้สึกว่าจะวางผิดขอโทษขอโทษด้วย บางทีก็วางผิด
ต่อมานะครับก็เอารั้วมาใส่ตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับผมนะแล้วจากนั้นเราก็มาเริ่มทำ แปลงข้าวที่แสนจะน่ารักของเรากันต่อเลยนะครับผม อย่ารีรอนะครับมาทำกันต่อเลยนะจ๊ะ ก็ขอตัวทำแปลงข้าวสักครู่ก่อนนะจ๊ะ นี่นะครับผมก็ได้ทำแปลงข้าวเสร็จแล้วนะครับผมต่อมาก็มาทำทางเดินสักนิดนึงนะครับปิดท้ายสักหน่อยนะครับผมแล้วก็ใช้ปุ๋ยวางไปรอบๆนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบ้านเอาชีวิตรอดหลังนี้ของเรานะครับผมนะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับผมด้วยนะครับนะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว